Technician ไปที่9ไอ calibrate
ไม่เปล่าเข้าไปที่ 9.9 มิว
เดินเข้าไปเลยนะกล้านั่งข้างหน้าเนี่ย
9.7
9.7 มิวปั๊ม
นิ้วปั๊มกดไป
อ่างก็เลย กินกาแฟแล้วทรมาน
อยากออกเทน้ำทิ้ง
แล้วพี่ไม่กินกาแฟ
ใส่ไป
ลองแบกชัด
โอเค
บอกเขาด้วยนะ ให้ดูน้ำนม แล้วก็
ไม่รวมโฟม
ไม่รวมโฟม
แล้วนมนี่ คาริเบตเนี่ยไปทำอะไรนะ
ก็แค่ก็มันก็กินได้นะ
แล้วก็ดึงออกมา
ดึงออกมา
เพื่อวัด อุณหภูมิ
ได้ดูให้
ปริมาณน้ำนมไม่รวมโฟม
ปริมาณน้ำนมนะครับ160 มิลลิมล อุณหภูมิ 71 72 70 74อุณหภูมิน้ำนมครับ74กดโอเค แล้วใส่
ได้น้ำตาลมาสองซอง
น้ำหนักนมนะครับน้ำนมอย่างเดียวนะครับ
น้ำหนัก
เบิร์ดเทน้ำตาลตอนเย็นๆเนี่ยนะ
160 กดโอเค
ก็โอเคครับ
ได้แล้วเนี่ย ได้
ทำทั้งหมด4รอบนะครับ
ขวามือเรา
กดซ้ำอีกรอบครับ
กดแล้วกดโอเค
ไม่เป็นไรพี่กินไม่อย่างนี้แหละ
อันนี้รอบที่2นะครับ เรามาดูอุณหภูมิ แล้วก็ปริมาณน้ำนมอยู่ที่180นะครับไม่รวมโฟม อุณหภูมิอยู่ที่72เราจะเอา พี่
นี่ไปเลยแล้วบอกป้อนค่าไป นี่กดนี่
เดี๋ยวเรามาป้อนค่า72ครับแล้วก็โอเคป้อนค่าอุณหภูมิ
กดโอเคครับ
แล้วเราก็มากดโอเคเพื่อป้อนค่าน้ำนมนะครับ180
โอเค
กดโอเค แล้วเราก็มาเท ออกเพื่อจะ ทำครั้งต่อไป
ไม่ต้องถ่าย
พี่ว่าโทรไปคุยกับเขาดีกว่ามั้ย แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง
แล้วก็กดโอเคครับ
สองคนเลย
มันต้อง มันต้องไว้180กับอุณหภูมิ72ตลอดเลยไหมครับทุกที่ปะ
ไม่ มันไม่เท่ากัน ทุก ทุกครั้งที่เราทำ
สเต็ป
อันนี้ อุณหภูมิปริมาณน้ำนมจะ200นะครับ
นะเมื่อกี้180แต่นี้200ละพอทำ4ครั้งเดี๋ยวมันจะเอาค่าเฉลี่ยของมันมาทำเอง
อ๋อคือ
อุณหภูมิอยู่ที่ 69 70อุณหภูมิอยู่ที่70แล้วเราก็มาป้อน200แล้วเราก็กดโอเคนะครับ
ใส่ค่าสุดท้าย เหลืออีกค่าหนึ่งที่
มันจะทำทั้งหมด4ครั้ง
ถ่ายนมดิถ่ายนม สุดท้าย
เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอครั้งสุดท้ายจะขึ้นให้2สเต็ป แล้วเราก็วัดเหมือนเดิมนะครับ ปริมาณน้ำนมอยู่ที่220
67
67โอเค เรากดโอเค
เท่าไหร่
220
220
เดี๋ยวก็จะมันจะมีตอนสุดท้ายให้มันดึงน้ำอีกนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ปล่อยไว้ก่อน ตอนนี้ก็บอกเขาเสร็จจากโปรแกรม
อันนี้เสร็จจากการคาลิเบรตนมแล้วครับ
calibrate นมแล้ว แล้วเราก็ออกมาที่ปุ่ม
ออกแล้วเรากลับมาที่หน้าเมนู
ไม่กาแฟหรอวะไม่กาแฟให้เราไป
เครื่องมันจะให้ขึ้น
ก็เอาใส่ แค่เนี่ย
แป๊บนึงนะ
ละลายหมด
อืม
Select Product ได้แล้ว เสร็จ